สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวป่าอีกแล้วจ้า
Wow.
มาสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะ หน้าร้อนก็รีบเอาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหิมะมามันสิอดจ้า ตอนนี้ช่วงกอบโกยนะคะ <laughs> มาดูบลูเบอร์รี่พี่น้องดู
Wow.
ป๊าด ดกมากดู มันอยู่ใต้ใบดู เวลาจะเก็บน่ะ เราต้องดูใต้ใบมัน เก็บไม่หวาดไม่ไหว มีประโยชน์มากเลย ดูอากาศ อันนี้ทุ่มกว่านะคะเนี่ย ทุ่มกว่าดู สุดยอดไหม เป็นอะไรที่แบบ โอ้โห อากาศสดชื่น 5 ทุ่มก็ยังไม่มืด เอา 2 ทุ่มยังอยู่ในป่าพี่น้อง สุดยอดไหมล่ะ นี่แหละ ถ้าหน้าร้อนก็รีบกอบโกย เพราะว่ามันไม่กี่เดือนเนาะ เดี๋ยวเข้าหน้าร้อนก็ไปไหนไม่ได้เลยชีวิต นี่แหละ คนอยู่ต่างแดน อยู่ต่างแดนประเทศที่มันมีอากาศหนาว มีหิมะ เราก็ต้องรีบเอาวิตามินดีกันเยอะๆ เวลาหน้าร้อนมา เมื่อก่อนบอกว่า เออ ทำไมคนยุโรปเขาชอบตากแดด พอได้มาอยู่ norway ร้องอ๋อเลยพี่น้องเอ้ย รู้เลยว่าทำไมเขาเอาแดด เพราะถ้าเกิดหน้าหิมะมานี่เขาจะไม่เจอแดดเลย ไม่ได้วิตามินดีเลย คือร่างกายจะเพลียมาก อ่อนแรงมาก หน้าตาก็ไม่สดชื่น พอหน้าร้อนมาเรารีบออก วันไหนอากาศดีๆ ออกเดิน สูดเอาออกซิเจนเยอะๆ ได้แรง วิตามินดีก็เอาเยอะๆ เหมือนกับเงินฝากธนาคารน่ะ อันนี้เราก็เก็บสะสมวิตามินดีไง <laughs> เอาไว้ใช้หน้าหนาว เออ จริงนะพี่น้อง จริงๆ อันนี้เรื่องจริง แล้วเวลาหน้าร้อนมานะ เราไม่อยากหลับอยากนอนเลยนะ ตื่นเต้นแบบร่างกายมันตื่นตัว บอกไม่ถูกเนาะ อันนี้มาเล่าให้กันฟัง แต่เมืองไทยมันก็ปกตินะ เราอยู่เมืองไทย พอมาอยู่ประเทศนอก มีรู้เลยว่ามันเปลี่ยนแปลง คือร่างกายเรารู้เลยว่า รับรู้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปกับบรรยากาศ นี่แหละถึงว่า เออ คนอยู่ยุโรปทำไมเขามาเมืองไทย เขาตั้งหน้าตั้งตานอนอาบแดด เพราะบ้านเขาไม่มีแดดนี่เอง หน้าร้อน เอ้ย หน้าหนาวมาเนาะ นั่นแหละ พี่สุก็เอามาฝากทุกคน เอาอากาศดีๆ เกือบ 2 ทุ่มมาฝากจ้า ก็มาเล่าสู่กันฟัง คนอยู่ประเทศนอกเนาะ ชีวิตเอาเป็นพอน้ำย่อยเนาะ พี่สุก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ